ถ้าพูดเองแล้วกัน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่ Great and Grand ค่ะ
มาซื้อตั๋วที่นี่ได้เลยนะคะ นี่ ถ้าเป็นเด็กจิ๋วนะคะ เข้าฟรี แต่ว่าสำหรับเด็กที่ส่วนสูง หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า หกสิบหก บาท แล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ ก็จ่ายไม่เก้าสิบเก้าบาท ก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็จะได้เป็น wristband อย่างนี้ตริง Great and Grand โอเค ทางเข้าอยู่ตรงนี้ค่ะ เข้าไปกันเลย โอ้โห ใหญ่มาก เด็กวิ่งเข้ามาหายไปไหนกันแล้วเนี่ย โอ้ใหญ่มากเหมือนกันเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวขอไปหาเด็กๆก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะคน โอเค พูดใหม่พูดใหม่ชื่อว่าเชอแตมแล้วเพื่อนหนูชื่อว่ายาน่าหนูอยู่ที่ Great and Grand ค่ะ ดูว่ามันมีอะไรสนุกให้เล่นไหมคะ แล้วหนูจะขึ้นไปตรงนี้ค่ะ
อ่า คนนี้มาขึ้นทางบันไดแทนค่ะ เอาไปเลย สไลเดอร์ลงมาเลยค่ะ <laughs> สไลเดอร์ฝืด สไลเดอร์ฝืดนะดูเลย เด็กๆไปใช้วิธีวิ่งลงมากัน
ทีนี้หนูก็ได้ไปดูเค้กอันนั้นค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ บ้านจินเจอร์แมน
นี่นี่คือบ้าน
เอาไปไหนกันต่อดีคะ
เราจะขึ้นไอติมยักษ์อันนั้นกันนะคะ
อ้าวไปขึ้นไอติมยักษ์ โอ้ไอติมมันบะเริ่มเลย
ขึ้นไปได้ด้วยนะคะจะตามเราไปขึ้นไอติมยักษ์กัน
โอ้อยู่ข้างบนกันแล้ว อ้าวขึ้นไปกันเลย
ตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค อ๋อมีชีตาด้วย <laughs> ไหนยาค่อยๆขึ้นอยู่นะคะ พอกล้าพาขึ้นบันไดอยู่นะคะ
หนูอยู่นี่แล้วนี่คือข้างบนสุดนะคะ
นี่คือข้างบนโอ้อ๋อลมดีนะเนี่ย
ไอกินอันนู้นช็อกโกแลตไอ้วานิลา
ยำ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 อ้าว อ้าวหนูกินอันไหนชิตาหนูกินอันไหน
กินอันนี้
หนูกินอันนี้ ยำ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 
โอริโอ โอริโอ
<laughs>
โอริโอยักษ์เราไปดูข้างล่างอีกว่ามีอะไรอีก
โอเคค่ะ โอ้มีทะเลสาบช็อกโกแลตด้วย สีสันสวยงามน่ารักมากเลยค่ะ ฮัลโหล อ่า บัลลังก์ของหวาน อ้าวเกาะโอโจ้คนละอันเลย
โอโจ้กันค่ะ แล้วก็เราต้องปีนไปถึงข้างบนนะคะ
<laughs>
นั่นไงหนูจะปีนได้แล้วค่ะ ไม่ได้เธอต้องปีน
เด็กๆอยู่นิ่งๆกันก่อนได้ไหม
อยู่นิ่งๆก่อนมันเก็บภาพไม่ได้ อมยิ้ม อ้าว อมยิ้มคนละอัน
เราอยากได้แบบนี้ไหมคะจะตามแบบนี้ดีกว่า
Sugar cane เอ้ย
ปีนได้แล้ว ถ้าฉันนั่ง เราจะมาปีนถึงไอ้นี่นะคะ
นี่เป็นลำธารน้ำแดงใช่ไหมคะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำตกช็อกโกแลตน้ำแดงนะคะ
อ๋อ แล้วข้างบนนี่คืออะไรคะ เค้กช็อกโกแลตอันเบอเริ่มเลยเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
บ้านนี้นะคะ เราก็อยู่ที่บ้านแคนดี้ยักษ์แล้วนะคะเราจะเข้ามาดูข้างในนะคะ
ข้างใน
ช็อกโกแลตจริงๆด้วยค่ะ
วู้ โอ้ โอ้ ข้างบนก็น่ากินข้ามน้ำไปเป็นพัทยาชีฟฟาร์มนะคะ คนที่มาเที่ยวพัทยาชีฟฟาร์มก็นั่งเรือข้ามมาแล้วก็มาซื้อตั๋วที่นี่ได้เลย มีที่ซื้อตั๋วอีกที่หนึ่งนะคะ อยู่ข้างใน วิข้างหลังมีตัวอะไรด้วยอะ
ค่ะเราจะไปขี่ม้าหนูขอขี่ก่อนนะ ตอนนี้ขี่ม้าแล้วค่ะ
อ่าบ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องหน่อย ตื่นเต้น เดี๋ยวตาหนูบ้าง
หนูเสียวค่ะ
ขอให้โชคดี พี่กาแฟดูแลน้องดีๆนะ
ถ้ามันตกอ่ะ ใครไปถึงก่อนก็จะได้ไปก่อนเลย
เอาไปเลย เที่ยวมาเหนื่อยๆก็ต้องเข้าไปกินไอติมกันสักหน่อย นี่นะคะในร้านไอติม อุ้ยมีไอติมเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้มันช็อกโกแลตใส่กัญชาด้วยนะคะรสแปลกๆก็มีเยอะแยะเลย นี่เอาใจเด็กๆนะคะ Double เอ็ม แอนด์ เอ็ม อย่าน่ากินอันเนี้ยแล้วค่ะ อันนี้ถูกใจเด็กๆที่สุดก็ต้องเป็นนี่เลย โคนสีสีนะคะ ดูเด็กได้กินไอติม
มี เอ็มแอนด์เอ็มด้วย
มี เอ็ม แอนด์ เอ็ม ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ กินแล้วหนูถ่ายรูปตรงนั้นเหนื่อยมากเลยค่ะ เหงื่อแตก
เล่นมาเหนื่อยๆแล้วร้อนต้องกินไอติมใช่ไหมคะยาน่า
ใช่ค่ะ
อืม
ไอติมคนมีสปริงเกิลสีชมพูด้วยค่ะ ว้าว
อ้าวแบ่งน้องหน่อย
ตอนนี้เราก็ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน กดไลค์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
คนนี้บ๊ายบายด้วยไหมคะบ๊ายบาย
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย.